สวัสดีครับแบ็ค
สวัสดีครับเสือแบล็ค ท.พราน49ครับ
โอ้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเจอคุณไป
ครับ
เป็นไงมั่ง มันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นไงมั่งสถานการณ์ชีวิตคุณมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างในตอนนี้
ก็ ถามว่าหลังจากต่อยเสร็จเปลี่ยน ไปยังไงบ้างก็ เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยครับ
อืม
ไม่มีคำด่าเลย
เฮ้ยอันนี้จริงป่ะ
<laughs> จริงครับ ไม่มีใครด่าเลยมีแต่คนชมแต่ผมก็ ปล่อยวางกับตรงนี้แล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยโดนชมอย่างนี้พอวันหนึ่งผมแพ้ผมก็ โดนจนปรับตัวไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ก็เริ่มมีคนกลับมาชมเหมือนเดิมผมก็จะรักษามาตรฐาน ให้คนชอบคนชมอย่างนี้ตลอดไปครับ
เฮ้ยเป็นเรื่องที่ผมแบบ ในความรู้สึกผมนะมันเซอร์ไพรส์มากๆเลยแบบมันเปลี่ยนจากที่คุณเป็นคนที่เท่าที่เราทำสื่อมาเนาะ
ครับ
คุณเป็นหนึ่งในนักชกที่โดนตำหนิติเตียนมากที่สุดคนหนึ่งเลยอาจจะติด
ใช่ครับ
top five top three แต่วันหนึ่งมันไม่มีคำด่าเลย
ใช่ครับ ที่ผมโดนโจมตีเพราะว่าหนึ่งเลยผมเอาตรงๆนะผมอะมาด้วยมาเข้ามาวานได้ด้วยไม่ใช่ความเก่ง แต่ผมเข้ามาด้วยความขยันแล้วก็ความตั้งใจครับ ก็เลยทำให้ฝีมือผมอะอาจจะยัง ทุกคนอาจจะอย่ายอมรับไม่ได้ในตรงนี้แต่ว่า ทุกครั้งที่ผมขึ้นชกผมก็จะเอาความขยันแล้วก็ความตั้งใจของผมเนี่ยแล้วก็ความที่ เป็นต้นแบบของเด็กๆหลายๆคนเนี่ยผมต้องเอาตรงนี้เข้ามาสู้กับมวยเก่งๆในรายการวันเพราะว่ารายการวันเนี่ยมีแต่มวยแข็งๆครับมีแต่โอ้โหเสือสิงห์ทั้งนั้นครับ
เอาจริงๆคุณกำลังจะบอกว่าตัวคุณเองเหมือนไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
คุณต้องพิสูจน์แม้กระทั่งได้สัญญาแล้วก็ยังต้องพิสูจน์อีก
ใช่ครับเพราะว่าบางคนบอกว่าผมได้ สัญญาไวเกินไปบางคนก็ต่างๆนานาก็พูดไปแต่ทุกอย่างที่ผมทำมาแล้วมันสำเร็จเนี่ยผมไม่ได้ ทำมาด้วย ปากตัวเองแต่ผมทำมาด้วยฝีมือตัวเองทั้งนั้นครับ
เสือแบล็คที่ผ่านมานะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้าไม่ตายที่คุณใช้ มันเรียกว่าอะไร
ถ้าที่ผมใช้ผมก็มันจะเป็นกึ่ง back kick แล้วก็กึ่งแบบ swing kick ครับแต่ว่าผมอะซ้อมพวกนี้มาตลอด แล้วถามว่าทำไมผมถึง ใช้ในไฟนี้ผมพยายามใช้ทุกไฟครับตั้งแต่ต่อยมวยไทยแล้วผมพยายามใช้มาตลอดแต่ว่ามัน ใช้บ่อยไม่ได้ที่ไฟนี้ที่ผมใช้เยอะเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาที่ผมออกอาวุธไปแล้วน้องแสงอาทิตย์มีอาการ สองเลยผมเริ่มจับทางน้องเขาได้ แล้วก็ทำให้ผมกล้าออกครับ ส่วนยก3ที่ได้2นับก็คือเรา เห็นเป้าหมายชัดเจนครับว่า มันทำได้ครับ
คุณกำลังจะบอกว่าที่คุณกดสูตรท่าไม้ตายติดเนี่ยมันต้องใช้ในจังหวะที่เหมาะสมด้วย
ใช่ครับ
เขามีอาการ
ใช่ครับเพราะว่านับแรกน้องแสงอาทิตย์มีอาการชัดเจนครับ
อ๋อคุณก็เลยใช้
ซึ่งทีแรกอะผมจะเหวี่ยงขวาแต่ว่า มันเหวี่ยงไม่ได้ก็เลยกลับตัวไปเหวี่ยงซ้ายเหมือนเดิมครับ
อ๋อ คุณเอางี้มันได้แรงบันดาลใจจากใครไอ้ท่านี้
ถามว่าได้แรงบันดาลใจจากใครก็ นักมวยด้วยกันครับก็ผมก็เป็นนักมวยผมเป็นนักสู้ ผมเข้ามาในรายการวันผมต้องคิดอยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่ง ผมต้องเปลี่ยนกติกาชกแน่นอนซึ่ง เวลาที่พวกพี่สุวรรณชกมาลัดชกทาเครุชกเนี่ยผมก็ จะดูการ ชกของเขาแล้วผมก็จะศึกษาแล้วก็กลับไปซ้อมตัวเองด้วยในจุดที่ดีของเขาเราก็เอามาใส่ในตัวเราด้วยครับ
แต่ท่าไม้ตายของคุณในวันนั้นโคตรว้าวมากเราจะเห็นท่าไม้ตายที่มัน advance ขึ้นกว่านี้พิสดารกว่านี้มันตื่นตาตึงใจมากกว่านี้เราจะได้เห็นไหม
ก็ จริงๆมันก็มีอยู่แล้วครับแล้วก็บวกกับ ทำไมถึงใช้บ่อยในไฟท์ที่แล้วก็คือ มันจนมุมแล้วครับเดี๋ยวมันจนมุมแล้วมันต้อง ทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดครับ
แต่จริงๆเหมือนเราเห็นเสือแบล็กอะก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะขึ้น
ครับ
ONE ใหญ่อะเสือแบล็คเป็นนักมวยที่ใช้ลูกไม้แบบนี้อยู่แล้วกล้าใช้กล้าเล่น
ใช่ครับ ครับ
เนาะแต่ว่าพอเหมือนพอขึ้น ONE ใหญ่แล้วเราเก่งหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าคู่ชกมันเก่งขึ้นหนักขึ้นแล้วก็
อืม
บวกกับโดนโจมตีเยอะก็เลยทำให้ เป้าหมายเราดูเล็กลงเลยก็เลยไม่ได้โฟกัสกับเป้าหมายตัวเองแต่ตอนนี้ก็ มีหลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยก็ มองเป้าหมายตัวเองสำคัญที่สุดแล้วครับ
เอาตรงๆเลย คุณช่วยบอกเราหน่อยคุณเหมาะสมกับคิกบ็อกซิ่งหรือยัง
ถามว่าเหมาะสมไหมก็ระดับหนึ่งครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ เก่งทั้งมวยไทยแล้วก็ คิกบ็อกซิ่งแต่ว่าผมก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด เท่าที่เราจะพัฒนาไปได้ครับก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อ๋อทุกวันเนี้ยเสือแบล็กอ่ะมีได้ซ้อม MMA อยู่บ้างป่ะครับ
ก็มีบ้างครับแต่ว่ายังไม่ ซ้อมแบบจริงจังแต่ก็
ยังไม่ได้ซ้อมจริงจัง
มีพื้นฐานเอาตัวรอดอยู่ครับ
แต่ พี่เห็นน้องเคย ชกในกติกา MMA มากี่ไฟต์นะครับที่น้องเคย
ไฟต์เดียวครับตอนนั้นผมซ้อม MMA ค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็นาน
อืม
หลายเดือนอยู่แล้วก็ได้ชกไฟต์หนึ่งครับ
ครับผมอ๋อ
ชกที่ไหนครับช่วงไหน
ชกที่ไทยนี่แหละครับ
อ๋อที่ไหน
แต่น้องก็มีความสนใจใช่ไหมครับที่แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางวันได้เสนอไฟต์เป็นกติกา MMA อย่างเงี้ยให้ลองได้ลอง
ก็สนใจครับผมสนใจเพราะว่าผมเป็น นักมวยที่อยากทำอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่งเลยผม ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของค่ายแล้ว
ครับ
ค่อนข้างจะเต็มตัวแล้วมีค่ายเป็นของตัวเองแล้วก็เพราะมันจะมีทั้งลูกศิษย์ลูกค้ามาผมก็อยากเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อสอนคนในยิมอาจจะไม่เก่งอาจจะ ชกไม่เก่งแต่เรา
ถ่ายทอดได้
ถ่ายทอดได้ครับผมอาจจะไปไม่ถึงแชมป์แต่
ต้อง
ผมอาจจะไปไม่ถึงแชมป์แต่ผมอาจจะทำเด็กผมไปถึงแชมป์ก็ได้
เด็กอาจจะไปได้ อืมเยี่ยมยอด
วิชามีรอบตัวดีกว่าครับ
ครับผม
ดีครับถูกต้อง
ครับ
โอเคมีอะไรไหม
แบ็คเรื่องน้ำหนักของเรา ตอนนี้140คิดว่าอนาคตจะปรับเพิ่มลดยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ผมก็ ไม่อยาก ชกมากไปกว่า145ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ผมชกอยู่145ผมก็ เคยที่จะได้ชก147ปอนด์ซึ่งมันใหญ่แล้วมันก็ถามว่า เราไหวไหมมันก็ไหวแต่ เราไม่ได้ไหวขนาดนั้นครับเพราะว่าพอ มันเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะคู่ชกมันก็หนักแล้วก็แรงมากขึ้น แบบ
สรีระเราไม่ได้ไปขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับผมว่า ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะชก135ครับ
อืม
แล้วได้ลองไหมคิดว่า ได้ไหม135
ได้แน่นอนครับขนาดต่อย140ปอนด์ผมทำไปต้อง138เข้าขาดอีกแค่3ปอนด์ก็135แล้ว โลครึ่ง
ประมาณอีกโลนิดๆก็น่าลุ้นนะถ้าขยับมา 135โอเค
ใช่ครับ ครับ
นะครับพูดถึงตัวเราเองตั้งเป้าอย่างไรกับการชกบ้าง
ตอนนี้ผมก็ตั้งเป้าว่า ก็ไปทีละ step ครับทำไฟต์ต่อไฟต์ดีที่สุดเป้าหมายของผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดก็คือแชมป์โลกกะเหรี่ยงคนแรกครับ
อืม
ขอให้มันเป็นความจริง
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
จะฝากร้านไหมเออฝา
ครับ
อ่ามีฝาก
กร้านไหม
โอเค
อะไรไหมเออฝาก
ฝากร้านเออฝากร้านฝากร้าน
โทษทีโทษที
อะไรถึงนี่หน่อย
ก็ฝาก ติดตามเสือแบล็ค ท.พราน49ด้วยนะครับทั้ง Facebook Instagram TikTok ก็ได้หมดครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เสือแบล็คตลอดแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ support เสือแบล็คแล้วก็ปกป้องเสือแบล็คจากคอมเมนต์ไม่ดีครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ยัง